สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการเอาฟอนต์ลง GoodNotes แอปวาดรูป Procreate แล้วก็แอปตัดต่อ VLLO ของเรานะคะ มีวิธียังไงบ้างไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะ เราก็จะไปโหลดแอปที่มีชื่อว่า iFont ก่อนนะคะ เข้าไปที่ App Store ของเราเลยนะ แอปนี้นะคะเพื่อนๆ นี้เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ แต่ว่าของเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ต่อไปเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ไปที่แอป ทวิตเตอร์ ของเรานะคะ นี่เข้ามาที่แท็กว่าแจกฟอนต์นะคะ แล้วก็เราก็มาเลื่อนๆหาได้เลยว่าเราต้องการฟอนต์ไหนนะ จะมีคนใจดีมาแจกฟอนต์ไว้ในแท็กนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกฟอนต์ได้แล้วว่าเราจะเอาฟอนต์ไหน สมมติว่าเราจะเอาอันนี้นะ เราก็มากดรีทวิต แล้วก็กดแฟบเป็นกำลังใจให้เจ้าของฟอนต์ด้วยนะคะ ซึ่งฟอนต์นี้เป็นของของคุณวินซัมนะคะ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูข้างล่างนะคะ คุณเจ้าของลิงก์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดนะ ปึ๊บ แล้วก็เปิดใน iFont แอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็กดลงได้เลย กดอนุญาตนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไป Open Setting นะ แล้วก็เลื่อนหาการจัดการ วี พี เอ็น นะคะ เข้ามาแล้วปึ๊บ แล้วก็มากดตรงนี้นะ เป็นแอปที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ แล้วก็กดติดตั้งนะคะ ใส่รหัสเครื่องของเรา แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาลองดูใน GoodNotes ว่ามันโหลดมาหรือยังนะ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนหาฟอนต์เมื่อกี้นะคะ มีชื่อว่า Mob Map นะ นี่เจอแล้ว ก็กดเข้าไปเลย แล้วเราก็ลองพิมพ์ดูได้เลยนะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะ
ต่อไปจะเป็นการแชร์วิธีการเอาฟอนต์ลงในแอป Procreate
ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือไปที่แอป Twitter ของเรานะ พอเข้ามาในแอป Twitter แล้วเราก็ไปที่แท็กเดิมนะคะ ก็คือแจกฟอนต์นะ แล้วก็มาเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ฟอนต์ไหนนะ สมมติว่าเราจะเอาฟอนต์นี้นะคะของคุณ Rain Drop the Beat นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Retweet กดแฟบเป็นกำลังใจให้เจ้าของผลงานด้วยนะ พอเสร็จแล้วคุณเจ้าของผลงานเขาก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้เราจะไม่เปิดใน iFont แล้วนะ เราจะไปที่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปยังแอปไฟล์นะ แล้วก็บันทึกได้เลย พอบันทึกเสร็จแล้วเราก็จะไปที่แอปไฟล์ของเรานะคะ นี่นะคะ ฟอนต์ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ไปที่แอป Procreate ของเรานะ ปึ๊บ แล้วก็เพิ่มกดตรงนี้ แล้วก็กดเพิ่ม แล้วก็เพิ่มข้อความนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เราคลิกสองครั้ง แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าฟอนต์ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือนำเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปหาฟอนต์เมื่อกี้ที่เราโหลดเข้ามานะ เจอแล้ว นี่นะคะ เป็นฟอนต์นี้นะคะ ที่เราเพิ่งโหลดเข้ามาเมื่อกี้ แล้วก็กดดูได้เลย แล้วก็จะมาลองพิมพ์ดูนะคะ นี่นะคะก็ได้เรียบร้อยนะคะสำหรับฟอนต์ที่เราโหลดขึ้นมาเมื่อกี้นะ ซึ่งฟอนต์เมื่อกี้จะมีแค่ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ภาษาไทยเราก็ลองไปหาฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยดูนะ เดี๋ยวเราจะลองไปหาฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยดูนะคะ เข้ามาที่แอป Twitter ของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลื่อนหาฟอนต์ได้เลย โอเค เราก็เจอฟอนต์ภาษาไทยที่เราอยากได้แล้วนะคะ ฟอนต์นี้เป็นของคุณ ไอโบบิ นะคะ แล้วก็มากด retweet แล้วก็กดแฟบให้คุณเจ้าของผลงานเหมือนเดิมนะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปที่ลิงก์ที่คุณเจ้าของผลงานให้ไว้นะคะ ก็กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นแบบนี้มาเหมือนเดิมนะ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปยังแอปไฟล์นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย พอเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่แอปไฟล์ของเรานะ นี่ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ Procreate ของเรานะ ไปเหมือนเดิมเลย เพิ่มข้อความนะคะ กดคลิกสองครั้งเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าฟอนต์นะ แล้วก็ไปที่ฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะ นำเข้าเรียบร้อย แล้วก็หาฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ โบบิฟอนต์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะ เรามาลองพิมพ์ข้อความดูนะ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการโหลดฟอนต์เข้าแอป Procreate ของเรานะคะ และต่อไปจะเป็นการแชร์วิธีการนำฟอนต์เข้าแอปตัดต่อของเราก็คือแอป VLLO นะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเราได้มีการโหลดฟอนต์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ ไปที่อักขระของเรานะคะ แล้วก็มาเพิ่มข้อความตรงนี้นะ อะไรก็ได้ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ พอเรา พิมพ์อะไรอ่ะ สวีดี สวัสดี โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่ฟอนต์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลย ก็ไปที่นำเข้าฟอนต์ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ล่างๆนะ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็นำเข้าจากแอปไฟล์นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นฟอนต์ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะ เราจะเอาอันเดิมหรือว่าจะเอาอันใหม่ก็ได้นะคะ ก็ทำเหมือนกับวิธีการที่โหลดใน Procreate เลยนะ ก็คือเป็นโหลดจาก Twitter มาก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็กดเข้าไปเลย สมมติเราจะเอานี้ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยแบบง่ายมากๆนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะแอดเพิ่มแล้วก็กดบวกนะคะ แล้วก็ไปที่แอปไฟล์นะคะ เหมือนเดิม ฟอนต์นี้นะคะ แต่ฟอนต์นี้จะไม่มีภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแทน นี่นะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่เราโหลดมานะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ฟอนต์อันใหม่นะคะ เราก็เข้าไปที่แอป Twitter เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปที่แท็กเดิมนะคะ แท็กแจกฟอนต์นะคะ แล้วก็มาเลื่อนหาได้เลยว่าเราอยากได้ฟอนต์ไหนนะ ซึ่งเราก็เลือกมาแล้วนะคะ ว่าเราอยากได้อันนี้นะ อันนี้เป็นของคุณ จี จี เอส เอส อี เอ็น เอ็กซ์ อี นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเหมือนเดิมนะคะ รีทวิตแล้วก็กดแฟ้มให้คุณเจ้าของผลงานด้วยนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็มาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะทิ้งลิงก์ไว้อย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นแอปใน Google Drive อย่างนี้นะคะ เราก็กดเข้ามา แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ มันก็จะรอตรงนี้นะคะ เตรียมการดาวน์โหลดตรงนี้นะ พอเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมาเป็นไฟล์ชิปนะคะ คือถ้าโหลดในอันธรรมดาที่เราโหลดก่อนหน้านี้นะคะ มันจะไม่ใช่ไฟล์ชิป มันจะมาเป็นไฟล์ฟอนต์ของเราได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นการโหลดใน Google Drive มันจะเป็นไฟล์ชิปให้เรามาแตกไฟล์อีกทีนึงนะคะ ซึ่งเราก็ไปที่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปที่ Add File นะ แล้วก็บันทึกได้เลย พอเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Add File ของเรานะคะ พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นไฟล์ชิปแบบนี้นะคะ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะเราก็จะได้ไฟล์ฟอนต์ของเรานะคะ พอเราได้แล้วปุ๊บเราก็ไปที่แอป vllo เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ มาที่ฟอนต์ตรงนี้นะ ข้างล่างตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดบวกสีเขียวนะคะ ปึ๊บ แล้วก็นำเข้าแอปไฟล์ ไปไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะ นี่ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย นี่นะคะก็จะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาลองพิมพ์ดูนะ พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะได้ฟอนต์ของเราแบบนี้เลยนะคะ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเอาฟอนต์เข้าแอปตัดต่อ vllo ของเรานะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์วิธีการเอาฟอนต์เข้าแอป GoodNotes แอป Procreate แล้วก็แอปตัดต่อ vllo ของเรานะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือมีปัญหายังไงก็เม้นถามไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย